คำศัพท์คำแรกเลยนะคะ วันนี้ก็คือคำว่า die Kenntnisse die Kenntnisse แปลว่าความรู้นะคะ ถ้ามันเป็น Kenntnisse จะเป็น plural นะคะ ก็คืออยู่ในรูปของพหูพจน์ ก็มาจากคำว่า die Kenntnis die Kenntnis แต่ถ้าความรู้นะคะ เรามีความรู้ เราไม่สามารถนับได้นะคะ ว่าความรู้เราเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น plural กลายเป็น die Kenntnisse แปลว่าความรู้ เราไปดูตัวอย่างอันแรกกันเลยนะคะ In vielen Berufen braucht man heute Sprachkenntnisse. In vielen Berufen ก็จะแปลได้ว่าในหลาย ๆ อาชีพนะคะ หรือในอาชีพต่างๆ braucht man ก็มาจากคำกริยา brauchen ที่แปลว่าจำเป็นหรือต้องการนะคะ heute ว่าทุกวันนี้หรือวันนี้ Sprachkenntnisse ความรู้ทางด้านภาษา Sprachkenntnisse แปลว่าความรู้ทางด้านภาษา เพราะฉะนั้นนะคะ In vielen Berufen braucht man heute Sprachkenntnisse ก็จะแปลได้ว่า ในปัจจุบันนี้ในทุกวันนี้นะคะ ในหลาย ๆ อาชีพเนี่ยหรืออาชีพต่างๆ ก็ต้องการความรู้ความสามารถทางด้านภาษาเนาะก็คือความรู้ความสามารถทางด้านภาษาเนี่ยมันจำเป็นนะ ข้อที่ 2 นะคะ Ich möchte meine Deutschkenntnisse verbessern. Ich möchte แปลว่าฉันน่ะต้องการหรือฉันอยาก verbessern แปลว่าทำให้ดีขึ้น ปรับปรุงขึ้นนะคะ หรือพัฒนาขึ้น verbessern มันจะมีคำว่า besser เห็นไหมคะ besser เนี่ยมันแปลว่าดีขึ้นดีกว่า ver นะคะ แปลว่าทำให้ เพราะฉะนั้นนะคะคำกริยา verbessern ก็จะแปลว่าทำให้ดีขึ้น พัฒนาขึ้นหรือปรับปรุงขึ้นนะคะ ปรับปรุงให้ดีขึ้น Meine Deutschkenntnisse แปลว่าความรู้ทางภาษาเยอรมัน Ich möchte meine Deutschkenntnisse verbessern. ฉันเนี่ยก็อยากให้ความรู้ทางด้านภาษาเยอรมันของฉันเนี่ยดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะ หรือฉันเนี่ยก็ต้องการที่จะพัฒนาภาษา หรือความรู้ทางด้านภาษาเยอรมันเนี่ยให้ดีขึ้น คำศัพท์ต่อไปนะคะ das Kennzeichen das Kennzeichen แปลว่าเครื่องหมายนะคะ หรือป้ายทะเบียน Ken นะคะก็คือเป็นที่รู้จัก Zeichen ก็คือเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นนะคะมารวมกัน das Kennzeichen แปลว่าเครื่องหมายหรือป้ายทะเบียน ไปดูตัวอย่างนะคะ Das Auto hat ein Schweizer Kennzeichen. Das Auto ก็แปลว่ารถยนต์คันนี้ hat มี ein Schweizer Kennzeichen มีป้ายทะเบียนประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเสริมให้อีกนิดนึง ป้ายส่ง ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ เราก็จะเรียกว่า das Kennzeichenlicht das Kennzeichenlicht เรามาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ die Kerze die Kerze นะคะ ก็จะแปลว่าเทียน plural ก็เติม n ต่อท้ายนะคะ ก็เป็น Kerzen Kerzen นะคะ ก็แปลว่าเทียน die Kerze Kerzen แปลว่าเทียนนะคะ ตัวอย่างเช่น Für den Geburtstagstisch brauchen wir viele Blumen und Kerzen. Für den Geburtstagstisch สำหรับโต๊ะวันเกิดเนี่ยสำหรับโต๊ะวันเกิดนะคะ โต๊ะอาหารหรือโต๊ะวันเกิดเนี่ย brauchen wir พวกเราก็ต้องการหรือพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องมี viele Blumen ดอกไม้มากมายเลย und Kerzen และก็เทียนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูคำนามกับคำกริยานะคะคำกริยา anzünden anzünden แปลว่าจุด จุดไฟ จุดเทียนนะคะ ส่วนคำว่าเทียนก็คือ die Kerzen die Kerze เพราะฉะนั้นนะคะคำกริยาเนี่ยก็จะต้องผันตามประธานเนาะว่าประธานเป็นอะไร แต่ว่าคำสองคำนี้นะคะ มันมารวมกันมันก็จะแปลว่าจุดเทียน die Kerze anzünden คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า die Kette die Kette หรือ Ketten แปลว่าโซ่สายสร้อยก็ได้นะคะ หรือเทือกเขา die Kette Ketten แปลว่าโซ่สายสร้อยหรือว่าเทือกเขานะคะ ตัวอย่างเช่น Ich habe zum Geburtstag eine goldene Kette bekommen. Ich habe bekommen ก็คือจะบอกว่าฉันเนี่ยได้รับ zum Geburtstag ในวันเกิด eine goldene Kette เป็นสร้อยทองอันนึงนะคะ หรือสร้อยคอนะคะ เราจะเรียกว่า die Halskette die Halskette ก็แปลว่าสร้อยคอ คำศัพท์นะคะ das Kind das Kind แปลว่าเด็กหรือลูกนะคะ ผันเป็น plural ลูกๆ หรือเด็กๆ ก็จะเป็น Kinder Kinder โอ้ยท้องร้อง ตัวอย่างนะคะ My Bruder hat zwei Kinder. My Bruder พี่ชายน้องชายของฉันนะคะ hat แปลว่ามี zwei Kinder มีลูกสองคน ข้อที่ 2 นะคะ Wir haben ein Kind bekommen. พวกเรากำลังจะมีลูกนะ Wir haben ein Kind bekommen. พวกเราได้ลูกหนึ่งคน พวกเรามีลูกหนึ่งคนนะ ข้อที่ 3 นะคะ Die Kinder spielen Fußball. Die Kinder ก็แบบเด็กๆคนนี้นะคะ เด็กๆกลุ่มนี้เด็กๆตรงนี้ spielen แปลว่าเล่นนะคะ Fußball เล่น Fußball กันเนาะ